เกรดพรีเมียมอีกต่างหากอืม นะคะ นี่เลยประมาณนี้ประมาณนี้ได้ไหมคะ นี
พี่เขาบอกอยากได้น่ารักน่ารัก
่ อยากได้เม็ดใหญ่ไหม
เนี่ยน่ารักสิรัก
<coughs> เม็ดใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยวความสัมพันธ์เราจะเหินห่างไว้ก่อน <laughs> ตะกี้พูดถึงองค์พระหมื่นสองห่างกันทีเดียว <laughs> นี่เลยหรือว่าอยากได้เม็ดใหญ่แบบนี้แจ้งหนูนะ
เอ้ย
มีหลากหลายขนาดเลยพี่ มีหลากหลายขนาดเลยนะคะพี่จ๋า นี่ detail งานสวยๆ สีส้มก็มี ถ้าเกิดว่าวัยสรุ่นวัยสรุ่นนี่เลยค่ะ เป็นสีโทนส้มๆ ส้มๆแบบนี้ งามๆแบบนี้ นี่ เม็ดประมาณ เจ็ดมิลแปดมิลนะคะเจ็ดมิลแปดมิลนี่ พอจะเตะตาต้องใจอยากดูเป็นเส้นไหนก็แจ้งได้นะ อันนี้แบบ detail เม็ดเล็กๆ น้อยๆ เป็น detail แบบเม็ดเล็กๆ น้อยๆนะคะ หรือว่ามีสีที่พี่ต้องการไหมกดเข้ามาดูในตะกร้ากันก่อนได้นะ ถ้าเกิดว่าพี่โปอยากดูเป็นตะกร้า